เจ พี Valentine date ค่ะอีดอก
Do you think I have to put it in the case or not?
No.
That's fair. I mean, it's it can works for
No, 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 no. ว่าจะไป
when the couples are they are planning a dinner in the night.
snowboarding ครั้งแรกนะคะ วาเลนไทน์ค่ะวาเลนไทน์
We are planning to kill ourselves in the mountain.
อันนี้ เฮ้ย มันเรียกว่าอะไรนะ มันเรียกว่า first snowboarder first snowboarder first snowboarder third time ค่ะ
And the teacher.
Yeah, the coach. He's the coach today. So excited.
What's for the teacher, Annie?
จะล้มกี่ครั้งนี่ดอก รอชมนะคะ จะล้มกี่ครั้ง จะยืนได้หรือเปล่าก่อน ไปไปไป
We're all celebrating our love of the mountains, and here you are, right? So here we are for Valentine's enjoying this. We've got uh, minus four degrees, minus five up there. It's kind of nice in the sunshine, so you'll feel a bit of warmth there. Uh, we've had uh, John here, right?
โอ้
You guys are easily amused. Welcome to Grouse Mountain. We're now approaching the Peak Chalet. The entrance to the chalet is through the main doors beside our Mountaintop Plaza. In the chalet, you'll find our retail store, Outfitters. That's where
Where's the locker room? Oh, <laughs> where's J P? J P, where's the locker room? Ah, it's fucking heavy. Oh, sorry. โอ้ยแดดดีมาก สาวอัปเดตขึ้นแรกเลยค่ะ
หยุดไม่ได้เลยค่ะ ยืนแล้วไปตลอดเลยค่ะ
ถึงชั่วโมงยังวะเนี่ย เดี๋ยวขอดูเวลาก่อนกับอ๋อประมาณครึ่งชั่วโมง ไอ้เหี้ยยากชิบหาย อุ้ยกล้องเลือนลางเลยขอโทษนะคะอ๋อเหี้ยเลือนกว่าเดิมอีก sorry อากาศเย็นมาก ยากชิบหายอีดอก <laughs> แล้วคือเริ่มจากลง slope เลย เรากลับขึ้นไปเราไปอยู่ตรงแฟดกันเถอะ เพื่อนกูก็เปรี้ยวสัตว์เนี่ยเดี๋ยวขึ้นแชร์ไปเหี้ยยาก ชั่วโมงแรกก็ทำเพื่อนเจ็บตัวแล้วหนึ่ง สู้นะ มาโชว์หน่อย เกือบสองชั่วโมงแล้ว อัปเดต อัปเดต
ไม่มี progress
ยังขาเดียวกันอยู่นะคะ ผ่านไปสองชั่วโมง เออ หลังหลัง จิกหลัง จิกหลัง เออ ได้แล้ว So cute. เจ พี
พี่ไม่สนใจฉันเลยอะ ว้าว
มีความคืบหน้าไหมคะ ไม่มีค่ะ
Que si se
<laughs>
No que hagan contenido, pues, sino que les guste hacer todo ese tipo de
วันนี้ แอบมากินข้าวคนเดียว เพราะว่าปล่อยให้เพื่อนสาวเล่นไป เพราะหิวมาก แล้วก็ร้อนจะมาถอดเสื้อ แล้วก็ น้องคนน้อง เจ พี ก็ เพื่อนมันมาพอดี มันก็เล่นกับเพื่อนมัน แล้วก็ปล่อยพวกกูไว้กลางทางให้ฝึกกันเอง มันก็ตามแผนเดิมเนี่ยมาเล่นมาเล่นกันเอง อืมดูวิวว่าโห เป็นการมาหิมะที่แบบร้อนมากๆ เพราะว่าเหนื่อยมาก กินข้าวมื้อสองแล้วจ้า จริงๆก็คือมื้อเดียวที่ สับเพที่เหลือตั้งแต่เมื่อเช้า เหนื่อยจริงๆ ยากมาก แต่ก็สนุกมาก ลุ้นต่อไป ดูต่อไปว่าวันนี้จะไปถึงแค่ไหน สู้ค่ะ ทุกคนเราอยู่ที่นี่มา เกือบสี่ชั่วโมงแล้ว และพระอาทิตย์ก็สวยมาก ไม่รู้ เออ ตอนนี้กำลังห้า กำลังสี่โมง สี่โมงห้าโมงวะ ขอดูเวลาแป๊บ อ่ะ ต่อ อันนี้ก็คือห้าโมงเย็นแล้ว แล้วก็ ตอนนี้ที่นี่พระอาทิตย์ตกช้า กว่าเดิม <laughs> ช้าลงนะคะ ก็ สวยจัดๆ แต่ว่า เสียดายที่ที่เขาที่เนี่ยมัน ไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นสกีไปทางพระอาทิตย์ตกอะบ ขัดค่ะ ไม่ได้เล่นพาร์ท <laughs> ไม่ได้เล่น สกีหรือว่าสโนว์บอร์ดไปทางพระอาทิตย์ ตก โอเค <laughs> เออเพราะว่าเหมือน เหมือนเพื่อนทำงานอีกที่เขาหนึ่งอ่ะเขาก็แบบว่าเหมือนเขามีวิวที่แบบถ่ายลงไป เออ ถ่ายลงไปแบบตอนเล่น แล้วก็แบบเป็นพระอาทิตย์ตกเฮียสวยมาก เดี๋ยวเราต้องไปตามหา มุมนั้นสักวันนะคะ อันนี้ดูของที่นี่ไปก่อนละกันก็สวยไม่แพ้กันจ้า
อืมนะ กินชาเนี่ยกู
Energy Drink ค่ะ
ไม่หานะ
เห็นเขาทำกันก็เลยทำตามพกมา เพิ่งนึกออกตอนค่ำแล้ว เป็นไงบ้างสาว ตอนนี้ผ่านไปเดี๋ยวนะ
ยังเล่นไม่ได้เลย
สองสามสี่ห้าหกห้าชั่วโมงแล้ว ไม่น่าเชื่อว่าเพิ่งห้าชั่วโมงเองเหรอวะ แบบ
ยังไม่เล่นไม่ได้เลยค่ะ
กูรู้สึก รู้สึกเหนื่อยมากอีดอก
ไม่รู้ว่าเป็นที่บอร์ดหรือเป็นที่สกีบางคนแบบเพิ่งมาก็ดูแบบแบบเดียวได้ก็เลยงงว่าเอาหรือกูห่วยวะหรือยังไง
เล่นยากมาก
ไม่แน่ใจว่าอยู่ที่อะไร
คือหมายถึงว่า ครั้งหน้าเราควรตั้งแบบตรงกลางๆเนาะ
เออรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันรู้สึกว่า
ใช่ไหม หรือมาเช่าที่นี่วะ จะได้เสร็จได้ เอ้ยเนี่ย
เอียงเกิน
คือนี่แบบลองสองขาแล้วแบบ
เอียงเกิน
เหมือนจะดีอะแต่ตอนล้มแล้วลุกยากใช่ไหมตอนนี้แบบเจ็บข้อมือไม่สามารถยกน้ำหนักตัวเองขึ้นได้แล้ว หนักมาก
เออเขาบอกแล้วมันก็บอร์ดก็หนักเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ตัวหนักมาก บอร์ดก็หนักมาก
ก็หนัก เลยอะ
ท้อแท้ว่ะ
คือเหมือนเหมือนเห็น บอร์ดบางคนอะ ตรงเท้ามันเหมือนแบบมีที่เหยียบบางอย่างที่ที่ มีเหมือนแบบฟังก์ชันบางอย่างอะไรอย่างเงี้ย
ที่ดีกว่าเราอ่ะ
เออก็เลยไม่รู้ว่ามัน
เออ
ช่วยไหมหรือยังไงเพราะเห็นคนหนึ่งที่เหมือนเพิ่งมาแบบเพิ่งมาเล่นหลังเรา
เออเออ
ก็
ของใช้ของที่นี่เปล่า
ไม่ใช่ของที่นี่ของที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะแบบเหมือนเขามาด้วยกันเลยผู้หญิงเพิ่งมาแล้วก็เล่นได้แบบ
เออ
ชั่วโมงเดียวก็คือลงแบบเก่งเลยมึงกูก็เลยว่าเอ๊ะ
มันอาจจะไม่ใช่ครั้งแรกได้มึงเราไม่รู้
เอ๊ะ ไม่แต่เขาแต่เขาคือฉันน่ะเห็นจังหวะที่เขาสอนกันนั่นแหละเหมือนแบบอ่าใส่หนึ่งข้างนะแล้วก็ถ่ายอย่างนี้อย่างนี้เลย
นั่นยี่ อ๋อ
เริ่มแต่หนึ่งเลยแกฉันก็เลยแบบเชี่ยแล้วสักพักก็แบบ
เกลียดความแกว่ะ เกลียดความแก่
แล้วสักพักแล้วสักพักก็แบบแซงกูไปเลย
ก็ได้เลย
กูก็ล้มอยู่นั่นแหละ กูเลยแบบ
เออ
เจ็บปวดแล้วเจ็บปวดอีก
เดี๋ยวจะลองอีกสองรอบพอแบบไม่ไหวแล้วว่าข้อมือจะพังแล้วอ่ะ
ไม่ลงแล้วนะ
คือมันแบบตอนนี้ลองลงเขาเยอะๆก็คือแบบก็เจ็บเข่ามากเหมือนกันเจ็บแบบเจ็บเลยอ่ะ
นี่เข่าช้ำแล้วแน่นอน
เดี๋ยวรอดูเลยรอดูรอดูภาพความช้ำเลยเออ
คือขา ขาซ้ายจะหมดแรงแล้ว ขาซ้ายจะหมดแรงแล้วตอนนี้
พอแล้วยาวขี้เกียจตัด อยู่มาแปดชั่วโมงแล้วค่ะทุกคนสภาพ ตายได้ตายแล้วอีกหน่อย อัดอัดเหล้าใหญ่เลยอะ กลัว <laughs> จะพูดว่าอะไรวะ
สนุกไหมคะวันนี้
สนุกค่ะ แต่เหนื่อยแบบเหนื่อยไม่ไหวแล้วอะ
คิดว่าจะ
คือตัวน่าจะช้ำหนัก
คิดว่าจะเล่นเล่นอีกไหมคะ
แน่นค่ะ
แน่นอนค่ะ เราอยากเล่นให้ได้เนาะ
แน่นอนค่ะ
ดีมาก
คือเพื่อนทุกคนส่งเสริมบอกว่าให้ไปเล่นสกีสิง่ายนะ ทั้งทั้งที่คนที่เล่นสโนว์บอร์ดก็บอกให้ไปเล่นสกีเพราะว่าเราฝึกเองไง ภูมิใจไหมคะวันนี้ฝึกเอง
ภูมิใจค่ะ ล้มไปล้านรอบแล้วค่ะ
แบบลม
ความเจ็บปวดจะทำให้เราเติบโตค่ะทุกคน
no no pain no gain ค่ะ
แล้วก็เติบโตที่เป็นบวมด้วยค่ะ
บวมค่ะบวมแน่นอน เฮ้ยแต่ก็ ก็ถือกูอะ ถือว่าได้กว่าที่คิดไว้ เพราะตอนแรกคิดว่าจะแบบต้องยืนไม่ได้แน่เลยอ่ะแบบกลัว แต่สองขายากจริงสองขายากแบบ ยากมากๆอ่ะ ล้มแล้วเสียเวลาเพราะว่าแบบ เราต้องใช้น้ำแขนเราก็ต้องแข็งแรงเนาะ เพราะว่าใช้ใช้แบบกล้ามเนื้อแขนเยอะ
เล่นไปเรื่อยๆแล้ว skill แย่ลงเพราะว่าล้าแล้ว
อืมหลังๆคือแบบ พอพอพอเพราะว่าล้าอืม
control ไม่ค่อยได้แล้วอะ แบบ control ไม่อยู่แล้ว
ล้าแบบล้าล้ามากๆแบบเราต้องถือบอร์ดกลับบ้านค่ะประเด็นประเด็นคือต้องถือบอร์ดกลับบ้าน
เพราะว่าขี้งก
พี่งกอืม
ก็เลยต้องเอาบอร์ดไปบอร์ดมา
คุ้มไหมนะ
คุ้ม
คุ้มก็คุ้มกว่าเยอะ
คุ้มกว่าของคุ้ม
ไหนคร่าวๆเท่าไหร่คะคร่าวๆถูกกว่าไปเท่าไหร่
หมายถึงค่าถูกกว่า
ค่าค่าเช่าอย่างเดียวนะ
ประมาณสามสิบดอล
สามสิบดอลก็เยอะนะเยอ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 ะ กินเหล้าตั้งมื้อหนึ่ง หัวไม่มีอะไรมีแต่กินเหล้ากินเหล้ากินเหล้า
อาจจะอ่าประมาณนั้น
อืม
อาจจะไม่ถึงแบบสามแต่ว่าโดยประมาณก็
อืม
ยี่สิบกว่า
แต่อีกีฬานี้มันคัดหน้าตาทุกคน อีอีไม่ได้มองไกลเลยนี่แบบ
อืม
คนนั้นน่ารักว่ะคนนี้น่ารักว่ะคนนี้น่ารักว่ะ
แต่ว่าโดยโดย overall เราก็แบบดีต่อใจเออดีต่อใจ
พนักงานนะเนาะพนักงานก็ดีเนาะ อืม
แบบเจริญหูเจริญตาอย่างเงี้ยเนาะ
เออแต่เคยส่องตั้งแต่ตอนมาซัมเมอร์พนักงานน่ารักทุกคนเพราะว่าเหมือน
เหมือนเขาคันหน้าตาพอ
เหมือนเขาเป็น Canadian หมดอะเพราะว่าเราไม่ค่อยเจอคน Canadian ไงเวลาเราอยู่ในเมืองอะอืม เขาอยู่นอกเมืองกันหมด คร่าวๆประมาณนี้ รอดูรอยช้ำพอ จบ จบคลิปแล้วค่ะ รอดูรอยช้ำ ว่ามันเจ็บว่ามันขนาดไหน ถ้าถ้าขยันก็จะรวมค่าใช้จ่ายให้ดู แต่ถ้าไม่ขยันก็ไม่ได้ดูค่ะ แค่นั้นจบไป